เดือนพฤศจิกาเริ่มที่เดือนพฤศจิกาเลยนะคะอ่ะ ถ้าคุณต้องการลงทุนต้องการให้ชีวิตรุ่งโรจน์ดีเยี่ยมดีงามนะจะเป็นวันอาทิตย์กับจันทร์ที่เป็นวันที่เลิศที่สุด อาทิตย์กับจันทร์ทำอะไรให้ทำตรงกับวันอาทิตย์และวันจันทร์ได้ตลอดเลยค่ะแต่ต้องเป็นวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะคะ
อืม
คืออะไรก็ช่างแหละถ้ามาตรงกับวันอาทิตย์ได้และจันทร์ได้ดี perfect มากค่ะลงทุนซื้อรถสร้างบ้านลงเสาเข็ม หรือเจรจาหรือว่าทำธุรกิจใหญ่หรือว่าอะไรก็ตามค่ะเน้นเลยนะคะวันอาทิตย์กับวันจันทร์เพราะวันอาทิตย์เป็นวันธงชัยวันจันทร์เป็นวันอธิบดีนะคะ
อ่า
ทั้งเดือนเลยค่ะทั้งเดือนเลยนะคะลองไปดูปฏิทินนะคะ
อาทิตย์จันทร์
อาทิตย์กับจันทร์เท่านั้นนะคะอาจจะเป็นวันอาทิตย์ที่7อาทิตย์จันทร์ก็มี7 8 14 15 21 22และ28 29นะคะนี่แหละค่ะจะบอกว่าทำอะไรรู้ไว้นิดนึงรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะคะ
สบายใจ
สบายใจไทยแลนด์แต่ถามว่าก็จะเลิกฉันสะดวกแบบนี้เอาเลยค่ะไม่เป็นไรนะคะคือไม่ใช่วันอื่นไม่ดีแต่มันดีไม่เท่าโอเคไหมแต่บางวันคุณต้องไปดูนะคะมันจะมีวันโลกาวินาศและก็วันอุบาทอย่าทำอะไรให้ตรงกับวันอุบาทและโลกาวินาศเพราะมันจะขึ้นยากมันจะเกิดยากมันจะได้ผลลัพธ์ยากมันจะสำเร็จยากนะเพราะว่าดวงจันทร์หรือว่าอะไรก็ตามค่ะมันเคลื่อนย้ายมาตรงจุดแล้วมันจะทำให้เราสำเร็จช้าหรือไม่สำเร็จเลยหรืออาจจะล้มเหลว นะคะถ้าเชื่อศาสตร์นี้ก็ช่วยกันแชร์ถ้าไม่เชื่อศาสตร์นี้ก็ฟังเป็นนิทานโอเคนะคะนะใครอยากร่วมธุรกิจกับครูทักพี่น้องนพเก้าได้ทุกคนนะคะแล้วเข้ามาค่ะรักชอบกันก็เข้ามาศึกษาดูใจกันนะคะแล้วค่อยตัดสินใจสำหรับนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ